สวัสดีครับ ผมภมรนัมเบอร์ไฟที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม 5 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Next-Gen Sport คันนี้นะฮะ สีขาว ราคาอยู่ที่ 929,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษครับ 1.69 เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้าง เชิญครับ จุดแรกครับสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าว้าวมากคือไฟหน้าตัว C ตัวนี้นะฮะ สไตล์อเมริกัน โดดเด่นมาแต่ไกล เสริมด้วยไฟ LED ครับ ทั้งเป็นไฟต่ำและไฟสูง ส่วนที่เสริมมาจากรุ่นธรรมดาก็คือไฟตัดหมอกที่เป็น LED ด้วย ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Cornering Light เราสามารถวงเลี้ยวไปทางซ้าย เขาก็เปิดไฟซ้ายให้ ไปทางขวาเขาก็เปิดไฟขวาให้ ตัวนี้เป็นตัวเสริมนะฮะ ครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างเป็นคิ้ว 3 นิ้วนะฮะ สร้างความโดดเด่นให้กับตัวรถ ให้ดูมีมิติมากขึ้นครับ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยแข็งแรง ทนทานแน่นอนครับ ส่วนตัวล้อครับ มาที่ล้อรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ขนาด 18 นิ้ว ล้อเป็นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่นะฮะ สวยงาม ตัวนี้หน้ายาง 225 R18 ใช้งานได้มั่นใจแน่นอนครับผม ส่วนดีไซน์บันไดด้านข้างนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ รับกับตัวรถให้เป็นสไตล์สปอร์ตครับ จะเป็นแนวเรียบสีดำ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ 160 กิโลเลยฮะ แข็งแรงมั่นใจได้แน่นอนครับ แล้วก็ลูกเล่นเขาจะล้อไปกับตัวรถก็คือตัวสีของ metallic ตัวสีนี้ฮะ สีดำ จะล้อกันไปทั้งคันครับ มาที่จุดด้านท้ายนะฮะ จะมีฝาปิดตัวหลังกระบะให้ครับ ตัวนี้ครับสามารถเราตกแต่ง roll bar แล้วก็เปิดตรงฝาตรงนี้เขาทำสปอร์ตมาให้เลย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดดีที่ว่าคนต้องการตกแต่งก็สามารถใช้งานได้ไม่ต้องเจาะตัวรถ เพราะว่าทางโรงงานเจาะมาให้แล้วครับ ส่วนที่เสริมมาครับ จากรุ่นปัจจุบันคือบันไดเหยียบด้านข้าง ตัวนี้สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็แข็งแรง วัสดุดีครับ เป็นเหล็กครับผม ตัวนี้ใช้งานได้จริง หยิบของได้ง่ายขึ้นครับ มาครับ มาต่อที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะเป็น LED เสริมขึ้นมาครับ เป็นตัว C ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ ล้อมากับโลโก้ครับ ที่เสริมขึ้นมาเป็นสไตล์สปอร์ต โดดเด่นมาแต่ไกลทำให้เห็นว่ารุ่นคันนี้คือสปอร์ต เราขับได้แบบเท่ๆเลย ช่วงท้ายครับฝาท้ายนี่จะเป็นตัวผ่อนแรงด้วยครับ เบา มือเดียวเปิดปิดได้เลยครับผม แล้วก็ส่วนที่เสริมมาครับ จะเป็นตัวนี้เป็นไว้สำหรับใส่อุปกรณ์ช่างครับ เครื่องมือช่างครับ เราใช้เป็นตัววัดงานเป็นตัว C ล็อกงานชิ้นงานแล้วก็เราเลื่อนตัดตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เขาทำมาให้สไตล์แบบว่าคนที่ใช้งานได้จริง มีตลับเมตรวัดไว้ให้ตรงนี้ด้วยฮะ ตัวนี้ก็สร้างความโดดเด่นให้กับตัวรถอีกครับ ใช้งานได้จริง ฝาท้ายใช้ได้จริง ผ่อนแรง ส่วนที่เสริมขึ้นมาคือกล้องครับ ตัวนี้ปกติจะมีอยู่ในรุ่นที่ท็อปก็คือตัวที่เป็น Wildtrak หรือว่าเป็น Everest แต่ตัวนี้สปอร์ตโดดเด่นขึ้นมาก็มีกล้องมาให้เลยครับ กล้องตัวนี้สามารถใช้ได้ 2 มุมครับ มุมแบบเรียลไทม์แล้วก็มุมตัดของตัวกล้องฮะ เราสามารถดูได้ล่างของพื้นได้ด้วย ชายบันไดแข็งแรง ล้อไปกับตัวรถเหมือนกันครับ ก็คือสีเมทัลลิกตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในรถกันครับ ครับ เรามาต่อกันภายในนะฮะ ภายในตัวสปอร์ตตัวนี้ครับ จะมีในเรื่องของฟีเจอร์ของพวงมาลัยที่โดดเด่นขึ้นมาใหม่ครับทำให้กระชับนุ่ม แล้วก็มีจอยสติ๊กขึ้นเพิ่มขึ้นมาครับ ทั้งซ้ายและขวา ส่วนฟีเจอร์ของตัวหน้าจอเรือนไมล์จะเป็น LED ทั้งหมดนะฮะ หน้าจอขนาด 8 นิ้วแสดงผลทั้งหมด ลูกค้าสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้ ด้วยปุ่มจอยสติ๊กนะครับ ครับผม ส่วนหน้าจอตัวกลาง จะเป็นดีไซน์ใหม่ เป็นแนวตั้งหน้าจอคล้ายๆ iPad นะฮะ ขนาด 10.1 นิ้ว ตัวนี้สร้างความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมนูปรับตั้งค่าหรือระบบต่างๆ จะอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับ ใช้งานได้ง่าย มีแอร์ดิจิตอลให้นะครับ แล้วก็เป็น manual ของตรงนี้ เราสามารถตั้งค่าทั้งดิจิตอลแล้วก็เป็นอนาล็อกหมุนปรับได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีนะครับคือมีแอร์อิสระให้ด้วย สิ่งที่ได้ไปรับรองคุ้มแน่นอน ฝั่งนู้นหนาว ฝั่งนี้ร้อนปรับแยกกันได้เลยครับ ส่วนเจ้าสปอร์ตตัวนี้นะฮะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ของเบาะที่ปั๊มมาเป็นโลโก้สปอร์ต ตัวนี้สร้างความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมาเป็นเบาะหนังผสมหนังเทียมนะครับก็เนี้ยสร้างความโดดเด่นได้แน่นอนเวลาขับไปที่ไหน ครับผม ครับ ถ้าสนใจในเรื่องของตัวรถตัวนี้นะฮะ ตามที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษคือดอกเบี้ยพิเศษ ตรงนี้ถ้าท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือฝากกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ